เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจ
เราจะสู้ สองดาบฟาดฟันศัตรู สู้จนชีพจนมลาย ตัวตายดีกว่าเชย เพียงเลือดหยดสุดท้ายขอให้ไทยคงอยู่ แดนทองของไทยมิใช่ศัตรู แม้ใครรุกรานต้องสู้เพื่อกู้ผืนแดนไทยงาม
เอาเพลงผู้ชายนะครับ หนุ่มชายคนหนึ่ง ไม่
มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ
ฮิปฮิปฮิปโป โอ้โห ตัวใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้าย ลาลาลา ลาลา ลาลา ลาลา
มะละกอซ้าย มะละกอซ้าย ส้ม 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 มะละกอ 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 แอปเปิ้ล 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 มะละกอ แตง ส้ม กล้วย แอปเปิ้ล มะละกอ ส้ม กล้วย
หยุด อิลูมุตุ อิลูมุตุ หยุด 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 มานี่ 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 หันหน้าไปทางประธาน หันหน้าไปทางประธาน ประธาน ประธาน อ้าว หัวหน้าเผ่า เต้นรอบกองไฟไปทางนี้ อย่าไปทางนี้นะลูก ไปทางนี้ ถ้าไปทางนี้มันจะขึ้นเมรุ เข้าใจไหม อิลูมุตุ ไป ซูรุซัมบารุ ซูรุบาชิกา ซัมบารุ ซูรุบาชิกา ยังยียากะเล ไป ไป ไปทางแม่ ยังยียากะเล ยูซาฟาริกา สกุดาริมันสการุ สการุริมันสกุดา สกุดาริมันสการุ สการุริมันสกุดา ซึมการิการิการิซึมการิการิการิซึมการิการิซึม ซึมการิการิการิซึมการิการิการิซึมการิการิซึม ซึม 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 ซูรุซัมบารุ ซูรุบาชิกา ซูรุซัมบารุ ซูรุบาชิกา ยังยียากะเร ยูซาฟาริกา ยังยียากะเล ยูซาฟาริกา สกุดาริมันสการุ สการุริมันสกุดา สกุดาริมันสการุ สการุริมันสกุดา ซึมการิการิการิซึมการิการิการิซึมการิการิซึม ซึม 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 อิลูมุตุ หยุด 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 ซุมบา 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 ซุ ซุมบ้า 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 Ilu matu, ilu matu, mani, mani. Sulu อ้ายนี่แม่นอ้วนมันก็พี่ดีนะวะ แต่อ้ายนี่ก็เป็นตาขี้กระตือนหลายครับ นี่ก็ได้ เมื่อซูลูเขาเต้นรอบกองไฟแล้ว เขาก็จะบูชาเทพเจ้า โดยการนั่งลงคุกเข่า Ilu matu นั่งลง คุกเข่า คุกเข่าลง แล้วเขาก็จะชูไฟขึ้น Ilu matu ชูไฟขึ้น ไฟขึ้น เพื่อซูลูนั้นเขาจะขอพรจากเทวดาที่อยู่บนฟากฟ้า เขาจะพูดว่า เขาจะพูดว่า พูดตามกู Ilu matu พูดตาม พูดตาม โอม โอซิมาสู แล้วซูลูเขาก็จะก้มลงไปดมหำตัวเอง ก้มลงไป ผู้ใดเห็นก้มขึ้นมา ก้มลงไปดมหำตัวเอง เพื่อเป็นการขอแม่ธรณีว่าในค่ำคืนนี้กิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี ซูลูเขาก็จะเงยหน้าขึ้น แล้วเขาก็จะพูดว่า โอม โอซิมาสู เขาก็จะก้มลงไปดมหำในรอบที่สอง แล้วเขาก็จะเงยขึ้น โอม โอซิมาสู แล้วเขาก็จะเงยขึ้น แล้วก็จะมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่อขอพรเทวดาว่า ข้าแต่เทวดา ค่ำคืนนี้กิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟ ขอให้กิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟนั้นผ่านไปได้ด้วยดี แล้วเขาก็จะยืนขึ้น Ilu matu Ilu matu แล้วซูลูเขาก็จะเต้นสามช่าท่ารถแห่นะ สามช่าท่ารถแห่ ขอให้เจ้าหน้าที่เปิดไฟเลยครับนะ อยากเห็นหน้าซูลูครับแล้วนะ เห็นหน้าซูลู อ้าว เปิดไฟเลยครับ โอ้ย อ้ายนี่มาเป็นตากินซอยจุ๊ดีแท้ ซูลูไหม นะ โอ้ จังซี่ได้ไหม โห่แรกจากตัวแทนคณะวิทยากร โห่ที่สองครับ เชิญครับ เจ๊ครับ เจ๊ผมขาวนี่แหละ นางพญาผมขาว <laughs> มาครับ มาโห่ด้วยกัน จะสดชื่นครื้นเครง ดังโลกกันเองสักสามลา แห่เอ๋ยแห่ไป แห่รอบกองไฟเวียนฝ่ามือเรา แห่เอ๋ยมาลัย แห่รอบกองไฟเวียนฝ่ามือเรา เถิดเทิงกลองยาว สนุกเกรียวกราวนักหนา หากแม้นบังเอิญมาลัยได้เดินมาผ่านไกล ออกมารำหน่อยเป็นไร ลาลาลา ลาลา ลาลา ออกมารำหน่อยเป็นไร เพื่อเป็นแรงใจคนแห่มา ลาลาลา เริ่มเลยครับ
หมอสีแดงตรง ลิงอยู่สั่นเราก็ต้องตรงก่อน ทำความเคารพประธาน
บันดาโลก ไอ้ลิงบันดาโลก ไม่คืออย่างแน่แต่ลิงอะไร
ผมไอ้จริงๆ รักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เราคนจนหน้ามนไม่สนใจครับ นี่แหละครับ ว่าแบบซ้อมหน่อย ออกหากินอ้อมบ้านอ้อมเมืองพี่น้องเอ้ย ชีวิตข่อยเนี่ยมันก็เป็นถูกกันกับลูกชายผู้เดียว มีลูกชายผู้เดียว
โรงเรียนวิทยายน มีแต่ความเจริญโชติช่วง หนึ่ง สอง สาม ชัยโย ชัยโย